สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องนกไข่ติดกับนกไข่ไม่มีเชื้อนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และมีวิธีป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดขึ้น มาดูในคลิปนี้กันนะคะ เรามาเริ่มกันจากไข่ไม่มีเชื้อนะคะ และในช่วงที่เราเห็นนกผสมพันธุ์กันแล้ว ก็จะมีคำถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่นกจะวางไข่ใช่ไหม พอนกเริ่มวางไข่ใบแรก ทีนี้ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งเขาคือนกจะฟักไข่เป็นตัวเมื่อไหร่ และทำไมบางไข่บางฟองไม่ยอมฟัก ก็คือเรียกว่าไข่ไม่มีเชื้อนะคะ พอเราเห็นนกวางไข่เราก็อยากจะให้ไข่มีเชื้อได้จำนวนเยอะที่สุดนะคะ การที่นกเริ่มวางไข่เนี่ย บางคู่ก็จะเยอะ บางคู่ก็จะน้อย อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวกำหนดเนอะ ก็คือ เราก็ต้องมารอลุ้นอีกว่ามันจะฟักออกมากี่ตัวถูกไหมคะ ถ้านกสมบูรณ์แข็งแรง มันไข่มันก็มีเปอร์เซ็นต์มีเชื้อสูงไงคะ แล้วถ้าแม่นกขยันกกไข่ด้วย ก็ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นไปอีก และทีนี้ปัญหาต่อมาว่าทำไมไข่ถึงไม่มีเชื้อ เนี่ยค่ะ แคลเซียมเป็นสิ่งสำคัญ แคลเซียมในตลาดเดี๋ยวนี้มีทั้งแบบก้อนแบบน้ำให้น้องๆเลือกใช้นะ แต่ของพี่นะที่เห็นว่าง่ายสุดก็คือกระดองปลาหมึก ทำไมกระดองปลาหมึกสำคัญ เพราะว่าในการที่แม่นกหนึ่งตัวเนี่ยจะสร้างไข่ขึ้นมาหนึ่งใบเนี่ย ถ้าเรามัวจะให้กินแต่เมล็ดธัญพืช มันคุณค่าทางสารอาหารมันไม่พอที่จะให้นกไปผลิตเปลือกไข่ ถึงไข่ออกมานะ แต่นกไม่สมบูรณ์ขาดสารอาหาร ไข่ก็ไม่มีเชื้อ อย่างที่น้องๆหลายๆคนถามพี่ว่าไข่เต็มเลย ทำไมฟักแค่2ฟองมั่ง บางตัวฟักออกมาเป็นตัวแค่ตัวเดียว ยิ่งบางคู่นะที่เราจับเขาผสมพันธุ์กันเข้าคู่กันไวระบบสืบพันธุ์เขายังทำงานไม่เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ น้องๆเรานึกตามนะ คือร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์ ทุกอย่างยังไม่พร้อมแล้วเขามามีลูกอย่างเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ในคอกแรกจะไข่น้อยหรือว่าไข่ไม่มีเชื้อเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มที่จะบำรุงเขาตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ เราแขวนไว้เลยค่ะกระดองปลาหมึกเนี่ย นกบางตัวอาจจะยังไม่เริ่มกิน แต่ถ้าเขาเห็นตัวอื่นกิน เขาก็จะเริ่มแทะ และเดี๋ยวนี้ค่ะ ตามท้องตลาดอะค่ะ มีแคลเซียมเกี่ยวกับนกอะออกมาหลายยี่ห้อเลยค่ะ น้องๆก็ลองเลือกดูเนอะว่าอะไรที่เหมาะกับนกเรา เพราะว่าช่วงที่นกวางไข่แล้วต้องเลี้ยงลูกเนี่ย แคลเซียมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการที่เขาอะจะมีพลังงาน มี กำลังไปเลี้ยงลูกเขาอะค่ะแล้วก็จะลดปัญหาของไข่ล่มไข่ตายโคมนะคะแต่เมื่อก่อนนะคะพี่ก็จะชอบโทษว่าเป็นเพราะอากาศร้อนหรืออะไรมารบกวนทำให้แม่นกตกใจไม่กกไข่พี่ก็เคยเปิดคลิปนี้ให้พี่ที่ร้านขายนกดูอะค่ะเขาก็จะแนะนำว่าพี่ต้องเสริมอะไรต้องเพิ่มอะไรให้นกกินถึงจะทำให้ไม่เกิดปัญหานี้ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดแต่กับเรื่องอากาศโดยตรงเกิดจากนกเราอะค่ะ ร่างกายเขาไม่สมบูรณ์พอคือไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ทุกอย่างเลยค่ะอะไรใครว่าดีพี่ทำตามหมดเลยค่ะ และช่วงที่แม่นกกกไข่นะคะเราก็ต้องคอยสังเกตเขามั่งนะว่าเขากกไข่หรือเปล่าเพราะการที่แม่นกออกมาข้างนอกตลอดเนี่ยเชื้อมันจะไม่เดินต่อไงคะไข่ก็จะเสียได้นะคะ เนี่ยแล้วที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นตัวผู้กกไข่อยู่พี่ก็สงสัยแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเมียพอช่วงนี้ตัวเมียไข่ตลอดเลยไงคะเขาร่างกายเหมือนอ่อนแรงอะค่ะพี่ก็มาเช็คที่ก้นเขามีไข่ค้างไหมเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหมือนกับเขาหมดแรงอะค่ะพี่ก็ใส่วิตามินน้ำเข้าไปให้เขาวันสองวันนะคะเนี่ยร่างกายเขาก็ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วเขาก็กลับมากกไข่เหมือนเดิมค่ะแล้วพี่ก็รอลุ้นต่อไปว่าคอกนี้พอพี่ไม่ได้เอาไข่มาส่องนะเนี่ยเขาฟักออกมาเป็นตัวหนึ่งตัวแล้วค่ะการที่เราจะเอาไข่มาส่องอะค่ะพี่แนะนำว่าคอกแรกอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะคะ ต่อมาเราจะดูยังไงว่านกเราเริ่มไม่สมบูรณ์ขาดสารอาหารดูจากรูปลักษณ์ของไข่เลยค่ะลักษณะไข่เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเราได้นะว่านกเราอ่ะเริ่มไม่แข็งแรงเห็นไหมมันมีใบเล็ก แล้วก็ใบอีกใบหนึ่งจะบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะแล้วรูปทรงอ่ะมันจะไม่เหมือนไข่ปกติอะค่ะให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่านกเราอ่ะขาดสารอาหารและเราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ
ภาวะของนกไข่ค้าง
และภาวะของนกไข่ค้างหรือไข่ติดก้นเนี่ยค่ะมันเกิดจากสาเหตุของนกอาจจะไข่ในปริมาณเยอะร่างกายนกไม่สมบูรณ์หรือว่าไข่คอกต่อคอกหลายๆคอกติดกันอย่างเงี้ยค่ะร่างกายเขาทรุดโทรมก็ทำให้เขาไข่ติดค้างไข่นิ่มเปลือกไข่ไม่แข็งอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไปได้หมดเลยค่ะการสังเกตน้องๆเห็นนกไม่มีแรงไหมคะเนี่ยค่ะอาการของนกอ่อนแรงนะคะและเขาอะค่ะก็จะเหมือนเบ่งตลอดอะค่ะบางทีเขาไปยืนอยู่ตามมุมกรงเนี่ยบางทีอาจจะเป็นอาการอ่อนแรงนกป่วยแต่ในกรณีนี้คือนกไข่ค้างนะคะไข่ติดก้นนะคะไม่มีแรงเบ่งออกมาและวิธีที่เราจะสังเกตนกของเราเลยนะคะคือปกตินกจะไข่วันเว้นวันนะคะถ้าเราเห็นวันที่เขาจะไข่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเหมือนแบบทำท่าเบ่งเหมือนไม่มีแรง เราต้องคอยดูแล้วว่าอาการของนกอะค่ะเขาจะยืนคอนไม่ไหวนะคะเขาจะยืนนิ่งๆเหมือนทำท่าเบ่งอย่างเงี้ยค่ะเราต้องช่วยเขานะคะในกรณีที่เราเห็นไว เราพาไปหาหมอก็ได้ถ้าเราไม่กล้าทำเพราะพี่ก็เคยเสียนกกับกรณีเนี้ยคือเหมือนแบบพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ถ้าน้องๆที่ไม่มีหมออยู่ใกล้บ้านลองทำตามวิธีพี่ดูนะมันอาจช่วยได้นะคะเนี่ยน้องๆก็เอาสำลีชุบน้ำเกลือเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วก็หาวาสลีนนะคะมาทา ถ้าน้องๆมีหมออยู่ใกล้ก็หาหมอนะคะจะดีกว่านะคะแต่ถ้าไม่มีจริงๆลองทำตามพี่ดูเพราะว่าพี่ก็ช่วยชีวิตนกพี่มาหลายตัวด้วยวิธีนี้นะคะมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะเราดูไว้เป็นข้อมูลนะคะถ้าเกิดอาการแบบนี้พอเราทาวาสลีนเนี่ยคือช่วงนี้นกเขาไม่มีแรงแล้วเห็นไหมคือเหมือนกับเขาเบ่งมาหลายชั่วโมงแล้วอ่ะพี่ดูเขาจนแบบเขาจะไม่ไหวแล้วอ่ะเนี่ยเราค่อยๆนวดๆคึงๆอะค่ะ เนี่ย ตอนแรกพี่ก็จะกลัวๆนะเพราะว่าเคสเนี้ยมันเคยเกิดเมื่อนานมากแล้วตอนกลางคืนแล้วพี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยพี่ก็เนี่ยไปถามหมอเลยเขาก็สอนพี่มาเขาก็ถ้านกเล็กๆเนี่ยวิธีนี้อาจช่วยได้นะพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นวิธีที่ถูกที่สุดหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่มีหมอจริงๆลองทำตามพี่ดูนะค่อยๆดันออกมาเนี่ยค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะอย่ากดนะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับนกได้นะเนี่ยคลิปเนี้ยพี่ถ่ายไว้นานแล้วแต่ก็ไม่กล้าเอามาลงนะแต่ คือเคยมีน้องคนนึงอ่ะเกิดเคสนี้แล้วนกเขาตายไข่คาตูดไงก็เลยเนี่ย ค่อยๆเบ่งแป๊บเดียวค่อยๆดันนะคะเหมือนเราช่วยเขาเบ่งอะค่ะแล้วเดี๋ยวน้องๆดูปฏิกิริยาของเขานะเขาคึกบินได้เลยนะคือเหมือนกับเขาคงทรมานมาแบบหลายชั่วโมงอะค่ะเนี่ย เห็นไหมจากที่นกไม่มีแรงเลยนะเนี่ยถ้าเกิดกรณีนี้นะแล้วน้องๆไม่มีหมอนะลองทำตามพี่ดูนะพี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะแต่พี่ลองทำกับนกก็โอเคนะแล้วลองมาดูหลายๆวันต่อมาที่พี่ถ่ายเก็บไว้นะคือเขาอ่ะก็จะเริ่มแบบพี่ก็คิดว่าร่างกายเขาจะไม่ไหวแน่เลยพอจากที่เขาไข่มาวันแรกเขาไข่มาไว้ใบหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปกกไข่ปกติเลยคือเราต้องดูสังเกตนกมั่งนะถ้าเกิดอาการแบบนี้นกเสียชีวิตได้เลยนะไข่ค้างเนี่ย ที่พี่เลี้ยงมาหลายปีเนอะคือปัญหาเนี้ยแรกๆอ่ะมันจะไม่ค่อยเกิดปัญหาแบบนี้เท่าไหร่หรอกแต่มันจะมาเกิดกับนกที่ไข่มาแล้วหลายๆคอกอ่ะร่างกายเขาทรุดโทรมลงอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะเกิดปัญหานี้ได้แต่ถ้าน้องๆไม่อยากให้เกิดนะบำรุงอาหารตั้งแต่ตอนนี้อย่าให้เขากินแต่เมล็ดธัญพืช ลองมาดูอาหารที่พี่ให้เขากินช่วงนี้นะ และนอกจากกะเพราข้าวโพดสดขนมปังผลไม้บางอย่างที่พี่ให้เขานะคะพี่ก็จะให้มิลเลตแล้วก็ข้าวฟ่างอะไรพวกนี้เป็นอาหารหลักของเขาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็รู้กันอยู่ในนกหงส์หยกเนอะแต่ในเมล็ดธัญพืชเนี่ยพี่ก็เสริมอย่างอื่นเข้าไปด้วยค่ะมันไม่ใช่ว่ามีแค่ เมล็ดมิลเลตอย่างเดียวนะลองดูนะอย่างในเนี้ยพี่ก็จะมีข้าวไรข้าวโอ๊ตเสริมเข้าไปในมิลเลตนี้อยู่แล้วนะที่พี่ซื้อมาใส่อย่างบางทีพี่ซื้อมา10โลอ่ะพี่ก็จะใส่ข้าวไรโลนึงข้าวโอ๊ตโลนึงเสริมเข้าไปอะค่ะ และต่อมานะ ก่อนที่พี่จะไปให้เขาพี่ก็จะมาใส่อันนี้ไข่อบแห้งนะคะ ช่วงนี้พี่ไม่ได้ทำไข่ต้มเลย ก็ใช้ไข่อบแห้งค่ะ เนี่ยผลไม้อัดเม็ดแบบไซส์ S นะคะ ไซส์เล็กอะค่ะ จะนกหงส์หยกชอบค่ะ เดี๋ยวน้องๆลองดูตอนท้ายคลิปนะ พี่เอาไปให้เขานะ อันนี้เป็นกิจค่ะ เป็นแคลเซียมอย่างดีเหมือนกัน มีทั้งแร่ธาตุ ช่วยระบบย่อย ช่วยเรื่องไข่ติดค้างได้เลยค่ะ มันคล้ายๆเปลือกหอยบดอะค่ะ แต่ว่ามันดีกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ดินดำค่ะ วันนี้ผงชมพูพี่หมดพี่ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เนี่ยพี่หาอะไรได้ พอมีอะไรเสริมได้ก็เสริมเข้าไป อย่างช่วงวางไข่เนี่ย กิดถ้าเขาแบบว่าเราแขวนกระดองปลาหมึกไว้ไม่รู้เขากินหรือเปล่า เราก็ซื้อกิดหรือว่า เปลือก ไข่ต้มเลยค่ะ ที่พี่เคยทำคลิปนะ ลองย้อนกลับไปดูนะ แล้วก็มาให้เขาแคลเซียมสำคัญกับนกอยู่ระหว่างวางไข่เลี้ยงลูก เราให้เขากินอะไร ลูกนกก็จะได้กินแบบนั้น เนี่ยเขาชอบมากเลย คือการที่เราฝึกนกกินอ่ะ บางคนบอกว่าไม่กินไม่กินการฝึกนกไม่ใช่ไปวางครั้งหนึ่งแล้วเรามาบอกว่าเขาไม่กินเราให้เขาบ่อยๆของพี่นะ บางทีนะข้าวโพดสดเนี่ย ทุกวันนี้บางกรงก็ไม่กิน พี่ก็ไม่กินก็เก็บทิ้งอ่ะเห็นไปจิกๆหน่อยนึงก็ดีใจแล้วว่าเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกินทุกวันนี้นะเขากินเป็นหมดแล้วค่ะ คือเราค่อยๆฝึกไปอะค่ะ ในการที่เราจะให้อาหารเขานะสำคัญที่สุดนะ ถ้าไม่อยากให้นกเกิดปัญหาไข่ไม่มีเชื้อบ่อยๆ ไข่ติดค้างก้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญถ้ารีบเห็นและสังเกตเห็นไวรีบพาไปหาหมอเลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีหมอจริงทำตามในคลิปพี่ดูนะเพราะพี่มีเจอเคสแบบนี้หลายตัวแล้วก็ได้ผลค่ะ เนี่ยยังไงคลิปนี้นะ พี่หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะ ที่เกิดปัญหานี้ศึกษาเป็นข้อมูลกันไว้นะคะ และน้องๆนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าพี่รู้พี่จะรีบเข้ามาตอบให้นะคะ พี่เป็นกำลังใจให้น้องๆที่อยากมีลูกนกนะคะ อย่าลืมเรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เสริมอาหารอย่าให้เขากินแต่เมล็ดธัญพืชนะคะ แล้ว ก็จะได้ลูกนกตัวอ้วนๆแบบนี้ค่ะ ลูกนกแม่นกแข็งแรง ลูกนกก็แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะ เอาใจใส่นกของเรา เรารักนกเราต้องดูแลเรื่องอาหารการกินของเขาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ